แกะของขวัญวันปีใหม่กันค่ะ
ใช่เย่ไม่เป็นไรหากวันนี้จะอ่อนแอแค่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเข้มแข็งอ่ะเหมาะกับแจมเล่มเนี้ย
อาจจะเป็น Dior แล้วกล่อง เออแค่แค่กล่องอะไรอย่างเงี้ย
เชี่ยเชี่ย
ใช่ใช่ ไปไป
นี่ทุกอันเป็นแป้งเหรอคนบ้าเลยมันซื้อแป้งเป็นสิบตลับวะ
เอ้ย ของขวัญสิบแปดบวก มาจากพจกของเราเองนะคะ
โอ้โห กล่องใหญ่มากจ้า
ฉีกไปเลยนะฉีกไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับโพนี่บ้าและเนยเจ้าป๊อกแป๊กนะคะ
เนย
ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะ เราสองคนค่ะก็จะมาแกะของขวัญวันปีใหม่กันค่ะ
ใช่เย่
ก็จะมีทั้งของที่คนให้มานะคะ แล้วก็ของที่เราซื้อให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อนให้มา
เพื่อนให้มา หรือว่ามีลูกค้าให้มา
ใช่อะไรแบบนี้
อะไรอย่างนี้
เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะกว่านี้ แต่ว่า
อืม
อดใจไม่ไหวแอบแกะออกไปหมดแล้วนะคะ
แกะไปแล้ว
อันนี้คือที่เหลือที่ยังแกะไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
เริ่มจากอันนี้ดี
ไหนกล่องดี
อันนี้ก่อนก็ได้แกะง่ายๆนี่อันนี้นะคะ
มา
ได้มาจากที่ ซี เอ็ด Book
ซี เอ็ด Book ค่ะ
ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ของเนยอ่ะเนยแกะไปแล้ว อันนี้ของแจม แจมยังไม่ได้แกะ
นี่มีอะไรบ้าง
ซี เอ็ด Book ก็ไม่ต้องเดา เพราะว่าต้องเป็นหนังสือ นี่ เก่งศัพท์อังกฤษ
ใน สามร้อยหกสิบห้า วัน
นี่
เฮ้ย เฮ้ย เล่มนี้ดี คือข้างในอะค่ะ มันเป็นเหมือนสไตล์แบบ mind mapping อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะ
นี่ แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งด้วย
เจ๋ง
ไม่เป็นไรหากวันนี้จะอ่อนแอแค่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเข้มแข็งเนาะ อ่ะเหมาะกับแจมเล่มเนี้ย เขาก็รู้นะว่าควรจะต้องส่งเล่มไหนให้ใครอ่ะ
เป็นคนอ่อนแอ
เป็นคนอ่อนแอ
ใจบาง
แล้วก็เล่มนี้ชีวิตที่ไม่คิดจะอินดี้
<laughs>
คือไง ฉันไม่อยากจะเป็นคนอินดี้อะหรอ
เนยอ่านได้ไหม
ไม่ได้เพราะเราเป็นคนอินดี้
ฟอนต์น่ารักมากเลย แล้วก็แบบตัวการ์ตูนแบบ doodle น่ารักมาก
อ่า แล้วเขาก็มันมีเหมือนแบบเป็น gift ของอยู่ข้างใน อันนี้เป็นสมุดโน้ตของเนยเป็นสีฟ้า
อ่า
มีถุง มีสมุดโน้ต แล้วก็มีแก้วน้ำ
ว้าว เอ้ยนี่มีการ์ด To น้องแจม Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดครับ น้องแจมขอให้มีความสุขกายสุขใจ สุขภาพดีแข็งแรงครับ จากพี่โอม ซี เอ็ด Book นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เลือกหนังสือได้ตรงกับแจมดีค่ะ
<laughs> มันคนใจบางอ่ะ เป็นผู้หญิงบอบบาง
คนใจบา ง มา เดี๋ยวเรามาแกะอันต่อไปเลยดีกว่า อันต่อไป
อันนี้เดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ นี่
อันนี้เหรอ
อันนี้นะคะก็เป็นของขวัญตอนช่วงวันเกิดนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้คือเนยกับแจมเนี่ยเกิดเดือนธันวานะคะ
เกิดเดือนธันวา
ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีของก็จะแบบ feel feel คริสต์มาสนะคะ อันนี้ Dior นะคะ
ดีออของข้างในคืออะไร
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเอามาให้ อาจจะเป็น Dior แล้วกล่อง เออแค่แค่กล่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเคยทำเราเคยแบบว่าเอากล่องสวยๆใส่แล้วก็ข้างในไม่มีอะไร โอ้หนักมาก
ฉันรู้
แกะแล้ว
มันคือน้ำหอม
ยังไม่ทันแกะแหมมันจะได้แบบ
เธอ
ว้าว ไม่ต้องว้าวละ
มันก็ว้า
โอ้น่ารักว่ะ
วอยู่ดี
โอ้ยน่ารัก โอ
display น่าร้ัก
โอ้น่ารักน่ารัก
คือจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
โอ้
อันเนี้ยเนยมีเยอะมาก
ของ Miss Dior อีกเหมือนกันเหรอ
ใช่เราใช้เราใช้มิสติออ
เอ้ย อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเพื่อน ต่อไปกล่องไหนดี ตรงนี้ อันนี้
อันนี้ของขวัญให้ตัวเอง
ไม่ใช่ อันนี้ของคุณพิกเลตชาลดานะคะ
เอาเหรอ
เหมือนน่าจะแบบส่งมาจากจีนว่ะ
แกะดิแกะดิ
ขอ แอบ เออ
เชี่ยเชี่ย
谢谢，但是但是我不要来，误了我的美。
โอ้โห โคตรบอกยุค
สั่งเสื้อผ้ามาว่ะพิกเลตขอแอบแกะได้ไหมกลัวพิกเลตด่า
แกะดิแกะดิ
โหนี่นี่เสื้อหรือ เสื้อหรือผ้าผ้าผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้า นี่นี่เสื้อพิกเลตนะโอ้ตายละ โอ้ตาย
อันนี้เป็นผ้าปิดปาก
นึกว่าไอ้นี่อะไรนะของเด็กอะที่เวลาเขา
เอฟรอน
เออผ้ากันเปื้อน
ก็ผ้ากันเปื้อนนั่นแหละ
พอแล้ว
ใส่กลับเข้าไปใส่กลับเข้าไปใส่กลับเข้าไป
ต่อไปค่ะเอาไหนดีปึ๊บอ่าอันนี้ละกัน อันนี้นะคะก็เป็นของขวัญที่ได้มานะคะ ช่วงปีใหม่ อันนี้ของ The Body Shop
กล่องน่ารักจัง เราขอกล่อง
โอ้ อุ้ยน่ารัก
ว้า
นี่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว
ที่ไว้อาบน้ำ
สครับสครับ
หอมมากเลยกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็น shower gel นะคะ
สตรอเบอรี่ครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตก็คือเซตสตรอเบอรี่นั่นแหละ
เอ๊สบู่ สบู่สตรอเบอรี่ขอบคุณค่ะ
สบู่ก้อน น่ารัก
เย่ ต่อไปนะคะ นี่อันนี้นะคะ แจมตั้งใจที่จะซื้อให้เนย
อ้าวขอบคุณ
เป็นของขวัญวันปีใหม่
น่ารักหุย
เนยชอบใส่กระเป๋าเป้ แล้วเนยก็มีแต่เป้ใบใหญ่ อันนี้ซื้อใน Shopee ถูกมากเลยอะ
อุ๊ยน่ารักอ่ะเป็นกระเป๋าแบบใบเล็กอย่างนี้อ่ะเฮ้ย
น่ารักเป็นแบบเป้มินิมินิ
น่ารักเนาะ เออสีเหมาะกับเราเลยว้าว
นี่เข้ากับนี้ มันเป็นเทรนด์สีม่วง ตอนนี้จังกำลังชอบสีม่วงอยู่
สะพาย
อืม โอ้ย
น่ารัก
กล่องต่อไปเอาไหนดี
กล่องนี้
โอเค
กล่องนี้กล่องพัสดุอีกแล้วนะคะ
อันนี้เป็นกล่องที่แจมซื้อให้ตัวเองนะคะ <laughs> ซื้อมาจากในแบบเว็บ Shopee อะไรอย่างเงี้ย นี่
อุยตาย
แทนแทน
อุยตาย
นี่คือของขวัญที่แจมมอบให้กับตัวเองนะคะ ซื้อเองดีใจมาก แล้วก็บอกว่าหมดเนี่ยราคาแบบถูกมาก
อุยตาย ทำไม ซื้อมาเยอะจัง
คือว่าซื้อตอนที่มันเป็นตอนที่เป็นช่วงปีใหม่ลดแบบว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะคะ คือแบบ
ฮะหรอ
ใช่ใช่แล้วก็คือต้องบอกว่ามันเป็น new normal ของพวกเราในตอนนี้ก็คือว่าช่วงโควิดอะทำให้เราจน
อุ๊ย
เราก็เลยต้องหันไปหาของที่แบบถูกและดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแจมก็เลยคิดว่าเออเราอะจะไม่ซื้อพวกแบบแป้งที่มันแบบ สามสี่ พันแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์ก็เลยอยากจะซื้อพวกแป้งที่เขาแบบว่าเออเขาว่าดีว่าเด็ดแล้วราคาถูกย่อมเยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยก็คือแบบซื้อมาแบบสี่สิบบาทสามสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยบางตลับก็แบบว่าแพงสุดก็คือเจ็ดสิบบาทเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะคะ
เฮ้ยถูกมาก
นี่ แต่ว่ายังไม่รู้เลยนะอันไหนดีก็เลยลองซื้อมาหมดเลย
คือซื้อมาเยอะมากอะ
นี
มี่นี้อีกอะ
นี่ นี่แป้งตลับเล็กๆนะคะ
นี่ก็แป้งเหรอ
ใช่แป้ง
นี่ทุกอันเป็นแป้งเหรอ
แป้งผสมรองพื้นหมดเลย
คนบ้าเลยมันซื้อแป้งเป็นสิบตลับวะ
เดี๋ยวไว้จะเอ่อมารีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะคะ คือว่าอันเนี้ยเป็นพวกแป้ง two way ที่แจมอะแบบไป search หาข้อมูลมาว่ามันแบบถูกและดีและราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่แบบใช้แล้วแบบสุดยอดไปเลยอะไรอย่างนี้ เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะ ก็มีหลายยี่ห้อมากแล้วเดี๋ยวทำคลิปแยกกันอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบเอออันไหนโอเค อันไหนหลอกเรา อันไหนมงลงอะไรอย่างนี้นะ
อันเนี้ยอะไรอ่ะเหมยนะโลกา
ชื่อชื่อร้านชื่อร้าน
อ๋อเหรอ
เอออันนี้นะคะ เออแจม คือว่าแจมอ่ะไม่ อันนี้ไม่ได้ซื้อให้ตัวเอง อันเนี้ยจะ จะซื้อให้ให้แฟนนะคะ สั่งทำของให้ คือว่าแฟนชอบกะโหลกที่ชื่อว่ายี่ห้อ Mastermind แล้วแบบเราไม่มีตังค์ซื้อ
นี่มันคับลิงก์นี่
เพราะมันแพงมากใช่ ก็เลยซื้อคัพลิงให้แฟนนะคะ
อ๋อ
อันนี้ มันจะมองเห็นไหมนะ เป็นคัพลิงลายหัวกะโหลก
แล้วซื้อมาเยอะจังเลย
ไม่ไม่เอาไปเผื่อเพื่อนๆเจ้าบ่าวด้วยอะไรอย่างนี้
โอ้ยใจดีจัง
จะแต่งงานไง นี่นี่นี่
อ๋อโอเค
อืม แล้วก็มีนี้ด้วย นี่ อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร เห็นที่ร้านเขาถามว่าเอาวันนี้ด้วยไหมคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
มันเป็นพินอะ
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นพินไง
แล้วแบบแฟนชอบอีอันเนี้ย อีหัวกะโหลกลายเนี้ย ชื่อว่า Mastermind เราก็เลยสั่งทำ
โอเค
อันนี้นะคะเป็นของขวัญวันเกิดของแจมนะคะ ได้มาจากพี่ พี พี Gallery นะคะ อินสตาแกรมชื่อว่า พี พี Gallery เป็นอินสตาแกรมแบบว่าทำอาหารรีวิวอาหารนะคะ
รีวิวอาหาร
พอดีรู้จักกันเขาก็เลยส่งของขวัญมาให้
แกะว้าวว้าว
ของขวัญสิบแปดบวก
ไม่แต่คืออะไรรู้เปล่า พี่แปมเข้าใจผิดเปล่าว่าแจมหน้าอกไซส์เนี้ย <laughs> อุ๊ย แต่มันน่ารักดีนะ
จะใส่ไปใส่ไปไหนมาเนี่ย
ใส่นอนไงเธอ
นอนกับ Piglet ไม่ได้ Piglet เห็นนมหมด ขอบคุณนะคะ
กล่องนี้ กล่องนี้ก็มาจากเพื่อนนะคะ
ใช่ อืม
นี่กาโนล่า
คือว่าเพื่อนเป็นเจ้าของแบรนด์อันนี้ค่ะกาโนไวท์นะคะ อัครวินอินเตอร์ฟู้ด
นี
ส่งมา
่
อันนี้เหมือนมันเป็นแบบช่วงแบบ
เซตคริสต์มาส
เซตช่วงคริสต์มาสนะคะ อร่อยมากๆ ใครที่ชอบกินอาหารนกนะคะ เป็นอาหารนกที่มงลงที่สุดในปัตตภี
แฮชแท็กค่ะ
แฮชแท็กอร่อยมากจริงจริงๆ ไม่ได้อวยเพื่อนเออ
เออแต่อร่อยจริง วิ
อ๋อมีแคนเบอรี่อบแห้ง
แครนเบอรี่
ส่งมาให้
เย
เป็น้แบบอาหารสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ในห้างมี
อุ๊ยอันนี้กระเป๋า
นี่เป็น
โอ้ยกระเป๋าเก็บความเย็นเราชอบ
อืม อ๋อ นี่เป็นกระเป๋า
กระเป๋าเก็บความเย็น
เออเออกำลังดี ไป
ไป เหลือกล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายนะคะ โอ้โห อันนี้ อันนี้นะคะ มาจากพจกของเราเองนะคะ ผู้จัดการซื้อมาให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะ
โอ้โห กล่องใหญ่มากจ้า
ฉีกไปเลยนะ
เออฉีกไปเลย
อืม อืม
โอ้ อุ๊ย โอ้โห
อันนี้คุณแม่น่าจะชอบมากกว่านะคะเนี่ย โอ้โหสวยมาก
มันเป็นทอง นี่คือทองนะคะ แต่เหมือนเขาเอามาฉลุเป็นแบบ เป็นรูปวัดป่ะ ใช่ไหม อ๋อ วัดอรุณ
อืม เดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้ใน เดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้ที่บ้านใหม่นะคะนี่สวยมากเลย
บ้านใหม่ ฮะแล
ขอบคุณผู้จัดการนะคะ
ปีใหม่
คุณเหมียว
หมดแล้วนะคะ <laughs> ในที่สุดเราก็แกะของขวัญจนครบนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งของขวัญมาให้พวกเรานะคะ แฮปปี้มากๆเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็แบบมีพวกคำอวยพรนะคะ จากแฟนๆนะคะที่ส่งมาทาง Instagram หรือว่า Facebook แล้วก็ทางเพจของพวกเรานะคะ หรือว่าทาง YouTube ด้วยเหมือนกันนะคะ
โบหลุด
เราเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยค่ะไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่นึกถึงกันนะคะเอ่อสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะแบบมีเรื่องโควิดหรืออะไรนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ Happy New Year ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเลยมาแล้วหลายวันค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Piglet and Twin Channel ค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบา
บายค่ะ
ย